โอ้ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องของเล่นของเล่นน่าเล่นของเรานะคะ นี่เจ้าคิงคอง เปิดเลย เดินให้ทุกคนดูกันเลย เจ้าคิงคองยักษ์ ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ คิงคองอยู่ตรงนี้อ่ะ เจ้ากองไดโนเสาร์เดี๋ยวเปิดให้เขาเต้นให้ดูนะทุกคน โอ้โห น่ารักที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเต้นข้างล่างดีกว่า นี่วู้ว้าว โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดตัวถัดไปกันเลยดีกว่า แม่วัวนม โอ้โห ตัวถัดไปเจ้าไดโนเสาร์ นี่ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ว้าว นี่ไปแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า crocodile นี่ นี่ crocodile ไปหาพี่ๆเขาเลย โอ้โห โอ้ไปชนแล้ว ไปชนแล้ว เอาได้หรือเปล่า อ้าว crocodile ทำไมไม่เก่งเลย อ้าว นี่ โอ้ไปนู่นแล้วนะคะทุกคน โอ้โหไปไหนแล้วนี่ไง โอ้โห มาดูอีกดีกว่าทุกคนว่ามีตัวอะไรกันบ้าง นี่ตัวอะไรนะไดโนเสาร์ โอเค แล้วก็จะมีตัว ม้าโพนี่น่ารักสุดๆเลย แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ fish ปลา นี่ แล้วก็มี crocodile ไดโนเสาร์ แล้วก็มี elephant ด้วยทุกคน โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ